สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
เข้าข้อครับผม
สวยงามครับวันนี้ตามหน้าปกเลยวันนี้ก็คือ
ครับ
Adidas X
X Crazy Fast Messi .3
ก่อนจะไปชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราสักหน่อยแล้วกัน
ครับ
วันนี้ถือว่าแหมเอาใจขวัญใจช่องเหมือนกัน
อ่า
.3 ราคาเบาๆ
นี่
โอ้โห
ตัวนี้เป็น.3นะฮะ
ครับ
อย่างที่บอกครับผม
ไปดูกันที่
นี่
Upper กันเลยแล้วกันนะ
เอา upper ได้เลยนี่
เริ่มเลย นี่ Upper ตัวนี้จริงๆมันเป็นวัสดุสังเคราะห์
ครับผม
ผสมกับผ้านะ
อ๋อ มันจะเป็นผ้าก่อนแล้วก็วัสดุสังเคราะห์แบบเคลือบอยู่ชั้นด้านบนเลยป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช่
เท่าที่เห็นนะ
สัมผัสเป็นมันโอเคนะเนี่ย
ครับ ใช่
ใช่ไหม
มันแบบไม่ลื่นไม่หยาบเกินอะมันแบบพอดีพอดีนะ มันจะมีความ สากๆนิดนึงเพื่อให้แบบสัมผัสกับ
ใช่
ลูกบอลเนาะ
แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสัมผัสแรกที่เราได้จับอะคือ
อือฮึ
มันไม่ได้กระด้างอะ
ใช่
พอสวมไปมันมีความนุ่มอยู่ข้างในอยู่นะโอเคนะ
เนี่ย เออ ครับผมนี่
ไม่แย่เลยตัวนี้
นี่ แล้วก็นี่มันจะมีปุ่ม
ก็
เนี่ย
เป็นรู
upper ด้านบนเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาทำมาเพื่อระบายอากาศหรือเป็นดีไซน์ของเขานะ อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ
ครับ
เนี่ยมันจะมีตรงเหมือนเป็นลูกศรชี้ลงอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยไอ้รูๆเนี่ย
แล้วก็มีตรงนี้ นี่
ตามขอบ
ตรงขอบด้านหน้าเลย นี่ฮะ เป็นปุ่มๆครับผม
จริงๆก็มันจะเรียบๆโล้นๆไปเลย ก็แบบ
อือฮึ
สายสปีดนะ
ใช่
แต่ผมถือว่าสัมผัสอะไรมันโอเคใช่ใช่นิ่มอยู่
สัมผัสดี โลโก้ก็จะเป็นนี่3ขีด
ครับ
ซึ่งอันนี้เขาทำมาเป็นแบบทั้ง ข้างเท้าด้านในกับข้างเท้าด้านนอกเนี่ย ก็คือทำเป็น3ขีดแบบสมมาตรกันเลยนะ เนี่ย
อันนี้ดูจากด้านบนนะ
ดูจากด้านบน
จะรับกันอย่างนี้
ใช่ รับกันแบบสมมาตรเลย นี่
ครับ
ครับผม
สีสวยแฮะ
ใช่ ออกแบบหวานๆนิดๆ
เอาไปดูข้างเท้าด้านในกันสักหน่อยนี่
ครับ
ก็เรียบๆโล้นๆนี่
ใช่ นี่
แล้วก็จะมีเมสซี่อยู่ทั้งสองฝั่งนะทั้งด้านในด้านนอกนะ
มี ใช่ครับ นี่
แบบที่เราเคยคุยในข่าวไว้คือพอไอ้ฟอนต์เมสซี่มาอยู่
อือฮึ
ที่เราเคยบอกว่าเขาดีไซน์ดีนะ
ใช่ รีไทฟอนต์โอเค
ใช่มันรับกัน
ครับ
นะฮะ
นี่
อ่ะก่อนไปดูเดี๋ยวไปดูข้างเท้าด้านนอกอีกสักหน่อย
อ่ะฮะ
ก็คล้ายๆกันไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นขึ้นมามากมาย นะฮะ ก็คือเป็น เป็นแบบหนังเรียบๆเลยแบบที่บอกแล้วก็มี3ขีด
ครับ อืม
ใช่ฮะสมมาตรกับด้านในนะ
อืม
แล้วก็มาดูนี่ ส้นบ้างดีกว่าเกราะส้น
อ่ะ
เกราะส้นก็จะเป็นนี่โลโก้เมสซี่แล้วก็มีนี่โลโก้อีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเกราะส้น ไม่สูงมากนะสูงไหมไม่สูงขึ้นมานิดนึงนะเนี่ยอันเนี้ย
ครับ อันนี้ผมงอให้ดูประมาณนี้ ความแข็งที่มันอยู่ประมาณนี้
โอเคไม่สูงมากใช่เพราะตอนนี้อันนี้ผมไม่กล้างอไงตอนแรกโอเคได้ได้
อ๋อใช่ไหมงอไปเลย ก็จะมีเนี่ยโลโก้ของเมสซี่นะเนี่ย
ครับ
นี่3ขีด เป็นโลโก้เฉพาะเขา
นี่เหมือนเนี่ยเหมือนเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเราจะเห็นแบบ
ครับ
ตรงพื้นที่เป็นผ้านะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสีฟ้าใช่ไหมก่อนที่เขาจะเคลือบไอ้วัสดุด้านนอกอีกทีหนึ่งอ่ะ
ครับ
นี่มีสีเทาสีดำที่เขาเคลือบทับเข้าไปนะฮะ
มี detail มาเล่นหน่อยนะตรงเนี้ยแต่ผมชอบวัสดุตัวสีดำเนี่ย
ใช่ใช่ อ่ะฮะ
ถ้าคุณเห็นดีๆมันจะเป็นแบบเหมือนเส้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 นเห็นไหม
ใช่
สวยนะ
สวย
ซึ่ง ถ้าตัวจุดสามปกติ มันจะ
จะไม่
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันไม่ค่อยสวยอะ
ใช่มันจะไม่ได้วัสดุประมาณแบบเนี้ย
ใช่ใช่อันนี้ก็คือแบบ เดี๋ยวนี้มันโอเคแล้วอะ
ใช่ แต่ด้วยราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็นั่นแหละฮะ
ครับ อ่ะ
ก็ได้ตามคุณภาพไป
เราไปดูตัว ไอตัวผ้ายืดผ้าหนิบนั่นเอง
ใช่ผ้านิดผ้ายืดตรงนี้
ขอ บ ก็คือจะยาวมาถึงตรงนี้นะนี่ด้านหน้านี้นะ
อือฮึ นี่
ก็คือผมเอาไปลองสวมละ
ครับ
สวมไม่ยาก
ครับผม
ไม่ยากขนาดนั้น
อ่าฮะ
แล้วก็มีความยืดหยุ่นโอเค
แต่ต้อง คลายเชือกสักหน่อย
ใช่ใช่
เวลาสวมครับผม
เชือกเนี่ย คุณพอซื้อไปคุณดูดีๆ มันร้อยแบบธรรมดาไม่ได้นะ
ใช่ใช่มันต้องร้อยหลบด้านข้าง
ใช่
ไปไขว้แบบเมื่อก่อนเราร้อยเชือกอะถ้าร้อยเชือกธรรมดามันก็จะไขว้บนไขว้ล่างถูกป่ะ
อืม อืม
มันก็จะมีสองเส้นแต่เนี้ยไม่ได้มันต้องร้อยเก็บด้านข้างแล้วก็ไขว้ด้านบนอย่างเดียว
ใช่ แล้วก็ผมพูดถึง ตัวที่บุด้านตรงส้นเท้านะเนี่ยตรงนี้
ตรงส้นเท้า
หนา
ไม่เนี่ยผมอะชอบมากเลยรุ่นรองเท้ารุ่นใหม่ๆจะทำพวกนี้ออกมา
ใช่ใช่
มันจะล็อกตรงแบบ ข้อเท้าเอ็นร้อยหวายใช่ไหมตรงนั้นนะ
ใช่ครับ
ให้แบบกระชับมากเนี่ย
ซึ่งตัวนี้ทำมาเนี่ย ถ้าคุณเห็น
เออ
มันจะค่อนข้างหนาอยู่
ครับ
ซึ่งโอเคเลยพอผมสวมไปมันดี
นี่ ใช่เพราะไม่พอส้นมันแบบ วึบลงไปอะมันเหมือนในข้อเท้ามันจะล็อกถูกล็อกอยู่โอเคเลย
ครับ ซอฟตัวนี้ก็ถอดไม่ได้ตามสไตล์นะครับ
ครับ ครับจำไซส์จุดสาม
คือถ้าคุณส่องจากด้านในข้างเท้า
อือฮึ
คุณจะเห็นเนี่ยนี่ ส่องแบบด้านในเห็นไหม
อ๋อเห็นโปร่งโปร่งเขาเรียกว่าอะไรโปร่งแสง
เนี่ย มันค่อนข้างจะบางอยู่นะ
ใช่บางบางบางเออ
เนี่ยขอบเนี่ยทั้งหมดนะครับ
เออว่ะ แต่ดูจับจากวัสดุอะดูมันไม่ได้บางไม่
ใช่
ได้แบบดูบอบบางนะแต่คือเออ พอส่องเนี่ยมันไฟแบบโปร่งแสงอะแสงลอดผ่านได้
ครับ ก็คือมันบาง แล้วก็น้ำหนักเบาอยู่
อืม
แต่อันนี้มัน
ในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งนะฮะ
อ่าฮะ
อ่ะไปดูชุดพื้นสักหน่อย
ครับ
นี่ ชุดพื้นก็ประมาณนี้
ใช่
ปุ่มก็จะเป็นเนี่ยปุ่มแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรทิศทางแบบหักๆเป็นลูกศรมั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ตามสไตล์
อืมเป็นลูกศรอ่า
speed นะครับนี่เกาะ
ครับผม
ด้านหลัง
ใช่
ก็คือวัสดุอะไรมันก็จะประมาณนี้แหละจุดสาม
อืม
ปุ่มค่อนข้างจะไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ
อ่าฮะ
มันแลดูเหมือนสูงเหมือนกัน แต่ก็ไม่ขนาดนั้น
แต่ผมว่าไม่สูงไม่สูงเออ
อืม
ผมว่าชอบมากชอบตรงไหนรู้ไหมผม
อืม ครับ
นี่ขนาดเป็นจุดสามแต่เขาแบบเก็บงานได้ละเอียดมาก
อืม เปิดงานดี
ถือว่างานดีเลยนะ
ตัวนี้เป็น Made in เวียดนามนะ
ใช่แบบเก็บงานดีแล้วก็พวกวัสดุที่เขามาทำอ่ะผมว่า
ครับ
ทำได้ดีมากแบบละเอียดแล้วก็เนียนเนียนเลยอ่ะ
อืม ใช่พอผมเห็นครั้งแรกผมมันแบบเอ้ยมันดูดีกว่าจุดสามนะ
เออใช่เพราะว่าตอนผมอะไม่ได้ดูตอนเปิดกล่องมาก็นึกว่าแบบก็นึกว่าตัวไม่ใช่ไม่ได้ไม่คิดว่ามันคือจุดสาม
อืม อืม
เออ
ราคาตัวนี้นะฮะอยู่จุดสามเนี่ยอยู่ที่ 3,200 บาทราคาเต็มนะ
อ่าใช่แล้วครับป้ายนะ
ก็ไปดูกันแล้วกันว่า
ครับ
ถ้าคุณจะซื้อ ก็ลองหาร้านดูนะครับบางร้านอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ใช่
ไปลองดูแล้วกันนะฮะยังไงก็วันนี้ก็ประมาณนี้หอมปากหอมคออีกเช่นเคยนะครับยังไงฝากกด
ครับผม ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราสักหน่อยแล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้หน่อยสำหรับวันนี้เข้าข้อต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นรองเท้าอะไรหรืออุปกรณ์อะไรก็ฝากติดตามไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ